สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่านะครับมื้อนี้ กับการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมเช่นเก่าครับเช่นเดิมนะครับผม มื้อนี้ก็เอาเป็น เจ้ารวยนะครับผม เจ้ารวยนกต่อดินเนาะ ถ้าพี่น้องจำได้นะครับ เป็นเจ้ารวยนกต่อดินนะครับผมที่ว่าบ่าวอีสานเอาไปผสมไว้นะครับ แต่ว่า บ่ได้ลูกครับผม ไข่ตั้งว่าสี่หาเทือเนาะพี่น้องบ่าวอีสานใส่เวลาประมาณสองเดือนครับ ไข่ตั้งว่าสี่หาเทือก็ยังบ่ บ่เบาะนะครับผม เรามีรอบสุดท้ายบางหันครับอาทิตย์บางหันบ่าวอีสานกลับไปเบิ่งว่ามันเบาะครับ สุดท้ายตีนกแม่จนมุนเนาะตามที่ว่าบ่าวอีสานลงคลิปไปนะครับผม ก็เลย บ่ได้พี่น้องก็เลยเอาออกมาเล่นคือเก่านะครับผม เอาออกมาต่อคือเก่านะครับ สถานะของเจ้ารวยนี่ก็คือเป็นนกที่ว่า เป็นนกฝึกอยู่นะครับผม ยังบ่ได้เก่งนะครับ ยังบ่ได้ถือว่าเป็นนกต่อครับผม ขันแหน่บ่แหน่แล้วแต่หม่องแล้วแต่ไม้นะครับ นี่เขาก็มื้อนี้บ่าวอีสานก็ ลองเบิ่งนะครับผมเอาหน้าเจ้าของครับนี่ นี่แหละครับ นี่เนาะเขากำลังงามครับผม มาคำมื้อนี้พี่น้อง นกอันนี้ก็กวนครับ มื้อนี้มาคำเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เบิ่งอากาศครับ คือยังฝนสิลงนี่แหละออกมาแล้ว ลมก็แห้งนะครับผม โมโหสิคือบ่จังไดลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่าวอีสานสิบ่ทันได้เว้าหลายนะครับผมเพราะว่ามันสิเบิดเวลาก่อนนะครับจังไดก็ลุ้นกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับผมว่าสิเป็นจังไดสิขันสิเล่นบ่นะครับ สิมีนกมาบ่ จังไดลุ้นเบิ่งนะครับ